แย่แล้วทุกคนโลกใบนี้มันถึงจุดจบแล้ว เราต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้เร็วที่สุด เพราะภัยพิบัติธรรมชาติกำลังมาแล้ว ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย ฉันก็อยู่ตรงไหล่แกฉันยังกลัวไปด้วยเลยล่ะ ดูสิวันนี้เป็นหิมะระเบิดนะไม่ใช่หิมะระเบิดแต่เป็นภูเขาไฟระเบิดระวังให้ดี ต้องหลบออกจากที่นี่ครับ ต้องหลบที่ ที่ที่มีที่ที่บังเราได้นะครับทุกคนใช่แล้วล่ะต้องหลบในที่ที่มีสิ่งปลูกสร้างและคอยบังเราได้โอ้สุดยอดไปเลยนะครับ ใช่แล้วต้องหนีออกจากที่นี่แล้วน่ากลัวจริงๆเลยน่ากลัวมากๆมีคนรอดกี่คนละเนี่ยโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยใช่แล้วล่ะน่ากลัวที่สุดเลยล่ะภัยพิบัติธรรมชาตินี่มันน่ากลัวจริงๆเลยระวังให้ดีได้เลยครับเหลือเวลาอีกสี่วิสุดท้ายแล้วเต็มตัวเลยมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยวู้ฮู้เรารอดแล้วดิสุดยอดไปเลยในที่สุดเราก็รอดเราเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตอะดิสุดยอดไปเลยเรามาโหวตด่านต่อไปกันดีกว่านะครับ โอเคต่อไปด่านเป็นด่าน ลาน ลานตู้คอนเทนเนอร์โอเคจัดไปครับมีช้างด้วย ช้างน้อยอะดิสุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะฉันช้างน้อยเองนะยินดีที่ได้รู้จักกับเด็กน้อยได้เลยครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเวลาหนีแล้วเราต้องหนีจากที่นี่แล้วครับมาแล้วครับผมเริ่มขึ้นแล้วไงเป็นตู้คอนเทนเนอร์ซะด้วยได้เวลาหนีแล้วเราต้องหลบออกจากที่นี่แล้วเตรียมตัวนะครับฟืบต้องปีนขึ้นที่สูงเหรอเนี่ยได้เลยเตรียมตัวนะครับใช่แล้วล่ะเราต้องปีนขึ้นที่สูงนะเนี่ยระวังให้ดีได้เลยครับเตรียมตัวหลบกัน ปีนขึ้นไปปีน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 ที่สูง นี่เลยเรามาถึงแล้วถึงยอดแล้วดิใช่แล้วล่ะอาจจะเป็นน้ำท่วมก็ได้นะรอบนี้นะโอ้แย่แล้วเลือดลดด้วยใช่แล้วล่ะระวังให้ดีภัยพิบัติกำลังใกล้เข้ามาแล้วเขาเขียนไว้อย่างนั้นได้เลยครับรอบนี้เป็นภัยพิบัติพายุสายฟ้า เวลา น่ากลัวจริงใช่แล้วล่ะระวังให้ดีอย่าหล่นนะเราต้องแอบอยู่ประมาณตรงนี้แหละปลอดภัยแน่นอนดูจากทรงแล้ว ใช่แล้วล่ะตรงนี้ยังไงก็ปลอดภัยแน่นอนอยู่แล้วครับดูดีทุกคนฟ้าผ่าเต็มไปหมดดูดิอย่างน่ากลัวเลยโอ้โหพัดสิ่งปลูกสร้างกระเด็นกระดอนไปหมด มันน่ากลัวแบบนี้แหละนะเด็กน้อยระวังให้ดีเราหลบอยู่ตรงนั้นเราปลอดภัยแล้วล่ะแน่นอนอยู่แล้วครับดูดิ มีเรากับเพื่อนรอดอยู่สองคนหรือเปล่าตอนเนี้ย ใช่แล้วล่ะคนที่รอดอยู่ก็มีอยู่อีกเยอะเลยนะระวังให้ดีได้เลยครับเตรียมตัวเลยหลบกันครับจังหวะนี้แหละต้องแอบตรงนี้แหละเนียนสุด ใช่แล้วล่ะตรงนี้แหละเนียนสุดปลอดภัยมากเลยล่ะใช่แล้วครับเตรียมตัวเลยวู้ฮู้เราต้องรอดให้ได้ต้องรอดให้ได้ครับ ยังไงก็ต้องรอดเด็ดขาดใช่ไหมเพื่อนใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราต้องรอดเด็ดขาดเลยล่ะถึงแม้ตัวเราจะเปียกฝนแต่เราจะรอดไปด้วยกันนะได้เลยครับสุดยอดไปเลยนะเพื่อนเฮ้ยโอ้ยพัดปิวกระเด็นล่วงหล่นน้ำตายโอ้โหยังโหด ใช่แล้วล่ะโหดมากเลยล่ะแน่นอนอยู่แล้วครับยังโหดเลย โหดมากๆเลยเราไม่รอดนะดิโถ ดูดิโอ้โหดูไกลๆจากไกลๆตรงนู้นไงทุกคนโอ้โหพัดกระผ่านกระเด็นกระดอนน่ากลัวสุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะมันน่ากลัวแบบนี้แหละนะเด็กน้อยต่อไปเรามาเตรียมโหวตด่านต่อไปกันดีกว่าเดี๋ยวเลยครับทุกตัวเลยด่านต่อไปมีด่าน Tropical Resort กับเรือนจำ แล้วก็เป็นด่านคฤหาสน์คลาสสิกอุ้ยเอาเรื่อง ใช่แล้วล่ะมีแต่ด่านโหดๆทั้งนั้นเลยล่ะใช่แล้วครับมีแต่คนโหดๆด้วยใช่แล้วสุดยอดไปเลยนะเนี่ยโอ้โหคนนี้กำลังเต้นรำอยู่นะเนี่ยอย่างสนุกเลย ใช่แล้วล่ะนะสุดยอดไปเลยนะครับตัวเลยรอดไปด้วยกันนะครับ ใช่แล้วล่ะเราต้องระวังให้ดีนะถ้าหล่นออกจากที่สูงมากๆเกินไปเลือดเราก็จะลดเหมือนกัน โอ้อย่างโหดเลยน่ากลัวจริงคนนี้แต่งตัวเป็น Squid Game แน่นอนเลยดูดิโอ้ยใช่แล้วล่ะฉันแต่งตัวเป็น Squid Game เองนะเด็กน้อยระวังให้ดีได้เลยครับคุณสีชมพูตรงนี้แน่นอนอยู่แล้วครับต่อไปเป็นด่านเรือนจำนะครับทุกคนโหวตด่านเรือนจำกันโอเคเราขึ้นไปที่สูงกันดีกว่า เต็มตัวเลยฟืบขึ้นไปแล้วเต็มตัวนะครับฟืบขึ้นที่สูงกันเฮ้ยตัวนี้เป็นห้องอะไรอ่ะขอดูหน่อยห้องกับข้าวโหหิวข้าวมากๆเลยนะเนี่ยมีของกินให้เรากินบ้างหรือเปล่านะเนี่ยระหว่างรอภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆหายไปเนี่ยนั่นน่ะสินะต่อไปเป็นภัยพิบัติธรรมชาติอะไรเดี๋ยวเราค่อยดูกันดีกว่าแต่หลบอยู่ในอาคารน่าจะปลอดภัยแล้วล่ะแน่นอนอยู่แล้วครับเต็มตัวเลยวู้ฮู้ยังไงเราก็ต้องรอดเด็ดขาดครับผมการบุกรุกของมนุษย์ต่างดาวมีมนุษย์ต่างดาวบุกโลกแล้วทุกคนแย่แล้วมนุษย์ต่างดาวมาแล้วครับเราต้องหลบออกจากที่นี่ได้เร็วที่สุดเต็มตัวเลยมนุษย์ต่างดาวจะขึ้นมาข้างบนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ได้เลยเนี่ยแต่เราต้องหลบให้ได้เร็วที่สุดแอบในห้องขังได้ไหมเนี่ยเต็มตัวเลยแอบกับเพื่อนคนนี้เลยเป็นไงได้เลยเด็กน้อยหนีมาหลบอยู่ในนี้กับฉันสิมนุษย์ต่างดาวเข้ามาไม่ได้หรอกคงไม่รู้หรอกว่าเราแอบอยู่ในนี้โอ้สุดยอดไปเลยนะครับยังไงมนุษย์ต่างดาวก็ไม่มีทางรู้เด็ดขาดว่าเราแอบอยู่ตรงนี้แน่นอนเต็มตัวเลยวู้ฮู้ ยังไงเราก็ต้องรอดนะครับผมมีเวลาหนึ่งนาทีให้เราแอบอะดิเราเนียนได้เลยอะดิใช่แล้วล่ะถ้าเราอยู่ข้างล่างก็จะโดนมนุษย์ต่างดาวจับกินนะเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับเราต้องเป็นผู้ชีวิตรอดอยู่แล้วตอนนี้น่ะใช่แล้วล่ะเราต้องเป็นผู้รอดชีวิตใช่แล้วครับเต็มตัวเลยชื่อผู้รอดชีวิตให้ได้รอดชีวิตเลยรอดชีวิตเลยเราเนียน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 ใช่แล้วล่ะเราเนียนเราสามารถเดินช้าๆได้ด้วยมีตุ๊กตาหมีให้เราโอบกอดด้วยนะ อุ้ยมีกับตุ๊กตาหมีด้วย มีอุปกรณ์ใส่อุปกรณ์ได้ด้วย มีคลังสินค้าเราสามารถซื้อสินค้าได้ด้วยนะเนี่ย แต่ว่าเป็น Robux ก็ดี ใช่แล้วล่ะ เป็น Robux ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ใช่ครับมีแต่ Robux ทั้งนั้นเลย เราสามารถซื้อโดยใช้เหรียญซื้อได้ด้วยนะเนี่ย ปึ๊บ อุปกรณ์นี่ไง สามารถซื้ออะไรดีอะ ซื้อแฮมเบอร์เกอร์ละกัน แฮมเบอร์เกอร์ชึบ นี่ซื้อแฮมเบอร์เกอร์มากินเลยระหว่างรอ ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยกินแฮมเบอร์เกอร์เลยงำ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  สุดยอดไปเลยนะครับยังไงเราก็ต้องรอดเด็ดขาด map นี้เรารอดแล้วอะดิเหลือเวลาอีกหนึ่งวิสุดท้ายแล้วรอดแล้วเรามีแฮมเบอร์เกอร์กินด้วยสุดยอดไปเลยเรามีแต่คนรอดชีวิตทั้งนั้นเลยอย่างเจ๋ง ใช่แล้วล่ะเราก็เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตเราสุดยอดเลยล่ะแน่นอนอยู่แล้วครับเรามันของจริงอะดิต่อไปเป็นด่านอะไรดีอะสนามบินละกันนะโหวตด่านสนามบินกันเพื่อน เพื่อไปโหวตบ้านผีสิงกันนะดิเล่นบ้านผีสิงกันก็ได้เต็มตัวเลย เล่นบ้านผีสิงกันดีกว่าน่าจะน่ากลัวแน่นอนเนี่ยดูจากทรงแล้ว ใช่แล้วล่ะต้องน่ากลัวแน่นอนอยู่แล้วล่ะเต็มตัวเลยนะครับต่อไปเป็นด่านแผนที่บ้านผีสิงโอ้คฤหาสน์ผีสิงนี่มันน่ากลัวจริงๆเลยนั่งผิงไฟกับเพื่อนดีกว่ารวมกันเราอยู่ถ่ายรูปหมู่อย่าบังกันนะเพื่อนๆใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยจะไปครับเต็มตัวแล้วครับ ชืบวู้ฮู้ เรารอดแน่นอนยังไงเราก็ต้องรอดเด็ดขาดใช่แล้วล่ะยังไงเราก็ต้องรอดนะเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับเรานั่งชุมนุมกันดีกว่านะครับเพื่อนๆใช่แล้วล่ะเรานั่งชุมนุมกันดีกว่าดูดีกว่าว่าจะมีภัยพิบัติอะไรต่างๆมาเจอเราบ้างแน่นอนอยู่แล้วครับเตรียมตัวเลย มีช้างมานั่งด้วยอย่างนั่งอย่างสวยงามพายุสายฟ้าอยู่ในบ้านหลีกเลี่ยงฟ้าผ่าเราต้องไปแล้ววงแตกแล้วทุกคนแย่ละแย่ละแย่แล้วเราต้องหนีออกจากที่นี่แย่แล้วเข้าไปข้างในบ้านดีกว่าน่าจะปลอดภัยแล้วตอนนี้ ใช่แล้วล่ะแต่บางทีข้างนอกอาจจะปลอดภัยกว่าข้างในก็ได้นะเพราะบ้านเริ่มพังแล้วล่ะเวรละเอาแล้วไงเอาแล้วไงทีนี้ทำไงดีโอ้โหยังโหด ใช่แล้วล่ะดูเพื่อนดีกว่าเพื่อนก็แอบกันเนียนมากๆเลยนั่นน่ะสิแล้วใครจะรอดบ้างล่ะเนี่ยในตอนนี้ เราต้องดูนะครับเพราะพายุ พายุทอร์นาโดกำลังมาแล้วตอนนี้ใช่แล้วล่ะมันยากน่ากลัวสุดยอดไปเลยระวังให้ดีนะต้องหลบกับเพื่อนได้เลยครับเพื่อนหลบด้วยกันนะครับเตรียมตัวเลยใช่แล้วล่ะเตรียมตัวหลบกันนะระวังให้ดีนะตอนนี้เป็นพายุสายฟ้าทอร์นาโดน่ากลัวสุดยอดไปเลยแน่นอนอยู่แล้วครับระวังให้ดีน่ากลัวมากเฮ้ยโอ้ยกระเด็นเลยตัวเรา หลบอยู่ตรงนี้แหละน่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ ยังไงเราก็ต้องรอดเด็ดขาดตรงนี้แหละรอดแน่นอนดูจากทรงแล้วแต่มันน่ากลัวจริงๆนะเนี่ยพายุหิมะน่ากลัวมากโอ้โหดูดิทำบ้านเละเลยอ่ะ ใช่แล้วล่ะระวังให้ดีนะเนี่ยโอ้โหยังโหดยังโหดสายฟ้าฟาด ฟาดมาแล้วฟาดมาแล้วยังโหดเลยหลบแล้วเหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบวิเราจะรอดแล้วทุกคนเตรียมตัวนะครับ นั่งตรงนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยโอเคนั่งรอ สวัสดีครับเพื่อนสวัสดี หลบกันตรงนี้แหละรอดแน่นอนได้เลยครับเตรียมตัวเลยนะครับแหลบตรงนี้แหละสุดยอดไปเลย ฉันก็ว่าสุดยอดนะเด็กน้อยได้เลยครับเตรียมตัวเลยฟืบหลบครับจังหวะนี้หลบก่อนยังไงก็ต้องหลบในบ้านให้ได้แล้วเราก็รอดชีวิตไงสุดยอดไปเลยตัวเรา ใช่แล้วล่ะต่อไปเราไปลองแมปต่อไปกันดีกว่านะ Let's go วู้ฮู้ แมปนี้เป็นด่านธนาคารแล้วทุกคนได้เวลาหลบในธนาคารกันแล้ว ใช่แล้วล่ะหลบให้ดีนะ ระวังให้ดีพายุหิมะกำลังจะมาแล้วล่ะเตรียมตัวนะครับหลบในธนาคารกันเลยนี่เลยครับ ในแบงค์เลยทำงานด้วยนะครับ กดกดอุ้ย Windows สิบซะด้วย ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยนะเนี่ยที่ทำงานเราแน่นอนอยู่แล้วครับเรามาหลบภัยพิบัติต่างๆในธนาคารนะดิมีห้องตู้เซฟซะด้วยไปดูตู้เซฟข้างในกันดีกว่านะครับ น่าจะมีคนแอบอยู่เยอะแน่นอน นี่เลยครับ อยู่ให้ห่างจากสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่เขาเขียนว่าอย่างนั้น เอาแล้วไงเวลา เราทำไงดีอะหลบอยู่ในตู้เซฟแบบนี้จะรอดไหมเนี่ยเพื่อนคงจะรอดอยู่แล้วล่ะนะ ระวังให้ดีนะน่าจะไม่มีอะไรเข้ามาทำร้ายเราได้หรอก นอกจากตัวเราเอง ได้เลยครับคุณตัวเลยหลบครับ ต้องหลบจากที่นี่นะครับผมมีเงินด้วยเก็บเงินได้ไหมเนี่ยโอ้โหอยากได้เงินมากเลย ใช่แล้วล่ะฉันก็อยากได้เงินนะเนี่ยสุดยอดไปเลยนะคะเอาไปซื้อขนมกินแน่นอนไง สุดยอดไปเลยนะเนี่ยสุดยอดไปเลยนะครับตัวเลยหลบเลยครับฟืบเหลือเวลาหนึ่งนาทีแอบอยู่เงียบๆดีกว่านะเพื่อนใช่แล้วล่ะฉันก็หิวข้าวนะตอนนี้นะอยากกินข้าวมากเลยล่ะอยากกินข้าวขาหมู โอ้อยากกินข้าวขาหมูแล้วอยากกินข้าวมันไก่อะดิตอนเนี้ยอยู่ข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่มากเลยอะถ้ามีข้าวมันไก่กับแฮมเบอร์เกอร์สักอันหนึ่งก็คงจะดีนะเนี่ยก็เราถือแฮมเบอร์เกอร์อยู่ไหนเด็กน้อยดูสิโอ้สุดยอดไปเลยนะครับทุกตัวเลยเราหลบได้แน่นอนยังไงเราก็ต้องผ่านเด็ดขาดนะครับแบบนี้ ใช่แล้วล่ะเตรียมตัวเลยได้เลยครับอู้หลบครับออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าประตูปิดแล้วดิใครบางอาจปิดประตูเปิดประตูก็ไม่ได้นะเนี่ย สุขภาพของคุณเฮ้ยอะไรอะสีสีส้มๆแดงๆเหลืองๆตรงนี้คืออะไรอะโอ้โหตรงพื้นมาแล้วหลบก่อนครับจังหวะนี้ สิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่เราต้องหลบครับหลบตรงนี้เนียนสุดใช่แล้วล่ะตรงนี้ละเนียนเลยสุดแล้วก็รอดแล้วล่ะสุดยอดไปเลยนะครับอย่างเจ๋งเลยอย่างเจ๋งเลยโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้และชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ฟิว